อุ้ยทาครีมแล้วหน้าเดือดเลิศดีว่ะ
อุ้ย นก ขอตักส้มตำหน่อย ที่รัก
ทะลึ่งทะลึ่ง
เธอ เขา
โอ้ทำไมมีหมวกแค่คนเดียวล่ะ
อุ้ยขอบคุณครับ
ทำไมมีหมวกคนเดียวล่ะ
สวัสดีครับลุงหลาน
บ้านพ่อ
<laughs>
ทาครีมยังไม่เข้ากันเลย
น้องฟอร์ดฟันสวย
เอามาแข่งกันเอาใครมาต่อกัน
ของเจ๊ฟันสวยกว่า ของฟอร์ดเป็นฟันธรรมชาติไม่ได้ทำวีเนียเอ้ยว่าไงเฮีย อุ้ยฟอร์ดเหมือนเด็กน้อยอ่ะเจ๊ทำแบบเนี้ย
เขาไม่ค่อยให้กอดเขาทุกคนเขาบอกเหมือนผมเหมือนเด็กเขาตัวเล็ก
อุ้ยเจ๊หน้าอกชนอ่ะ เจ๊สวยงามอู้ ตอนกลางคืนอ่ะจะบอกอะไรเด้อ จริง เมื่อวานอ่ะ ฟอร์ดนอนอยู่ฟอร์ดมีความรู้สึกว่า
เอาหน้ามาใกล้ๆ ดีดี เอาโอ๊ยโอ๊ย เอามาจุ๊บก่อนเอาจุ๊บแฟนก่อน